พึงพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่พิจารณาตามธรรมะที่อธิบายไปโดยลำดับให้มันเห็นแจ้งไปในใจของตนอย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆฟังแล้แล้ๆไปเลยไม่คิดว่าจะกำหนดจดจำเอาอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไระจากการฟังเพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดมาแต่เมื่อเกิดเกิดมาแล้วเจริญวัยใหญ่โตแล้วเราก็จึงได้มาฝึก้นตนของตอนด้วยการศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ต่างๆตามวัยเมื่ออยู่ในวัยเด็กก็เรียน หนังสือภาษาของชาติให้เขียนได้อ่านออกคล่องแคล่วอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันรู้มาแต่มงแเกิดมาอะไรเกิดมาแล้วก็มาเรียนเอาไม่เมื่อผ่านการศึกษาความรู้ในทางโลกแล้วในฐานะเราเป็นคนไทยนับถือพุทธศาสนา ธรรมเนียมมีอยู่ว่าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยก็ต้องบวชมันนักถือกันเป็นธรรมเนียมมาอย่างนั้นดังนั้นแหละเมื่อผู้ที่ผ่านการศึกษาเล่เาเรียนมาแล้วบางคนก็เลยเข้าวัดบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุยังไม่ครบยี่สิบ เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าก็มาบวชเป็นสามเณรไปก่อนอย่างนี้นะ่เมื่ออายุครบบวชพระแล้วก็บวชพระต่อไปอีกอันนี้มันเป็นธรรมเนียมกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่นเหมือนอย่างในตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นเนระียกว่าพวก,พวกสักการัราช มืัอน,นี้ตามประวัติของพระอรุทธ,ธะพระอรุทธะนี่ท่านมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่ว่าท้ามหานามนสองพี่น้องมาปรึกษาหารือกันบะนี้เอ๊นี่ตระกูลอื่นๆนะเขายังออกบวชกันตามเสด็จพระบรมศาสดาซึ่งเป็นพระญาติ ผู้ใหญ่ของพวกเราอวันนี้ในครอบครัวของเราเนี่ยเรายังไม่มีใครออกบวชตามเสด็จเลยวามั้นเราสองพี่น้องเนี่ยอา้าวใครจะไปบวชน้องจะไปบวชหรือว่าหรือว่าพี่จะไปบวชเรามาตกลงกันเอ๊ะ อรุทธานี่ก็พูดกับพี่ชายว่าน้องเห็นจะไปบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นผู้สุขุมมาราชาิไม่เคยกากกรรมลำบากอะไรเลยอย่างนี้แล้วจะไปบวชคงไม่ได้หรอกผู้พี่ชายว่าเออถ้าถ้าแกไปบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะไปบวชแต่ว่าให้น้องศึกษา ความรู้เกี่ยวกับ,ก,บการทำนาทำสวนนะเพราะว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลชาวนาเป็นผู้ทำนาสมัยนั้นถึงแม้เป็นกษัตริย์เป็นเชื้อเจ้าก็ทำนากันเป็นพื้นเลย mm. ดังนั้นน้องจะมาศึกษาเอาความรู้ในการทำนาเสียดังพี่จะเล่าให้ฟังการทำนานี่เหมือนกันเริ่มตั้งแต่ไถแต่คลาดแล้วก็วาน เมื่อก้ายาวขึ้นมาแล้วก็ถอนออกไว้ปักดำอะไรท่านก็บรรยายไปให้ฟังจนตลอดได้เก็บเกี่ยวจนได้นวดขนเข้าขึ้นยุ่งขึ้นช้างพออนุทธาได้ฟังอย่างนั้นท้อใจวันนี้โอ้แหมการทำนาทำสวนนี่มันยากลำบากเหลือเกินเนี่ยน้องไม่เอาแล้วไม่ทำหรอก น้องแกนหนีไปบวชขอให้พี่ทำนาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะเออถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะทำเหมือ,อนพระอนุรุทธาก็ไปกราบลาบมารดาวะนี้มารดารักล้ายรักลูกไม่อยากให้บวชเลย อนุทาก็ไปอ้อนวอนหลายครั้งหลายหนมารดาก็หาอุบายพูดถ้าว่าแกจะบวชจริงๆน่ะก็ให้ไปชักชวนเอาเอาพัทธิยะผู้เป็นสหายของลูกนั่นนะไปบวชด,ด้วยกันรอานั้นะแม่จึงจะยินยอมให้ไปบวชตอนนี้อนุทาก็เลยไปหาเพื่อนนะ น้ำเพื่อนไปชี้แจงเหตุผลให้เพื่อนฟังว่าโอ้ยการบวชของเราเนี่มันเนื่องอยู่กับเพื่อนเนอะวางั้นพราะมาดาของเรามีพันธะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนจงออกบวชด,ด้วยกันกับเราเถิดอพัทธิยะมมกุมารก็ไม่ขัดมันนี้เอาบวชก็บวชนนเนี่ยก็เลยไปบวชด,ด้วยกันสองสหาย พัทยานี่นเป็นพระราชานะเป็นผู้ครองเมืองนะอยู่แต่ว่าเมื่อเพื่อนซักชวนกันแล้วตกลงกันได้แล้วนี่เพื่อนก็สละราชสมบัติไปบวชได้เลยอย่างนี้แหลพะพอบวชเข้ามาแล้วเรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วไปประกอบความเพียรไม่หยุดไม่ยัง้งไม่ท่อไม่ถอย ในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหัตตผลทั้งสองพระองค์ท่านส่วนพระพัทยะนั้นเปล่งอุทานในที่ต่างๆว่าสุขหนอสุกหนอว่างั้นพระทั้งหลายไม่รู้ก็ไปวิจารณ์กันว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้เพื่อน บนนอแต่ว่าสุขหนอสุกหนอนี่เข้าใจว่าจะนึกถึงน่าจะสมบัติขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้วก็ดีอกดีใจเลยถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ก็ไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบพระศาสดาจึงได้ให้เรียกพระพัติยะมาะองค์โลกทรงรับสั่งถามการที่เป่งอุทานม,มวะวสุขหนอสุกห,นอ,หน,อนอนั้น ด้วยเหตุผลกลใดพระพุทธิย่าก็กราบทูลพระองค์ว่าที่ข้าพระองค์เปล่งอุทานออกมาว่าสุกหนอสุกห,หนอนี่ไม่ใช่ปารลบราชสมบัติพราสถานอะไรอยู่ยางนนคือว่าตั้งแต่ข้าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์สเสวยราชสมบัติอยู่นั่นสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายอยู่อย่างนั้นทั้งที่มีทหารตำรวจอะไร แวดล้อมอยู่ราคนั้นนะมันก็ยังไม่ไวายที่จะคิดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดมีขึ้นว่ังั้นหาความสบายใจไม่ค่อยได้วันนี้เมื่อข้าพราะองค์บวชเข้ามาแล้วอน,นี่มาเจริญสมถาวิปัสสนาเข้าไปจะได้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงขึ้นมาแล้วหายกลัวเลยววางนั้น ความกลัวทั้งหลายลหายไปหมดจิตใจวิเวกวางเวง,วงไม่มีห่วงไม่มีอะไรกับสิ่งใดทั้งหมดอยู่ที่ไหนก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อภยัยอันตรายต่างๆจะไปอยู่ป่าเขาลำเนาภัยอยู่ในถ้ำในเหวที่ไหนก็ตามดังนั้นข้าพระอ,องค์จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอดังนี้ พระองค์เจ้าก็ทรงรับทราบว่าเป็นอย่างนั้นจริงแต่สุขของท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วมันไม่ใช่สุขเจือดูด้วยอามิตรเจืออยู่ด้วยกิเลสตัณหาอะไรเลยมันเป็นสุขอันบริสุทธิ์สดใสจริงๆมันแตกต่างจากความสุขของผู้ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้ อันนั้นมันสุกเจืออยู่ด้วยอามิตรอามิตรในที่นี้ท่านหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใครพอใจต่างๆนั่นแหละเมื่อผู้ใดสแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันนั้นได้มามากเอมายกายกองสนุกใช้สนุกใจอย่างเนี้ยถือว่าตนเป็นสุขสบายดี อ่ามไปเงินสุขอน,นั่นเลยว่าสุขเจืออยู่ด้วยเงินด้วยทองข้าของทีนี้ต่อไปถ้าเงินทองเข้าของนั้นหมดลงความสุขนั้นมันก็หายไปตามกันหมดไปตามกันอันนี้ะที่ว่าความสุขที่เจืออยู่ด้วยอาิตรคือวัตถุสิ่งของนั้นไม่จีรังยั่งยืนนให้พึ่งพิจารณากันให้ดีอ่ามันนี้ท่านผู้ทำจิตให้บริสุทธิ์แล้วนี่ ท่านมีจิตใจตั้งมั่นอยู่เป็นหนึ่งไม่มีสองมีสามไม่มีสิ่งใดที่มาพเน็าพนนจิตใจของท่านให้เป็นสุขสบายเรียกว่าเมื่อละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วจิตนี้ไม่มีกังวลอะไรไม่เดือดร้อนกับสิ่งใดแล้วก็เป็นสุขตลอดไปเลยเป็นสุขสมสม่เสมอไปเลยถึงแม้ว่า จะขาดแคลนปัจจัยเครื่องอาศัยภายนอกอย่างนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อนจะมีอะไรไม่มีอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าท่านไม่ไม่ได้อาศัยปัจจัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความสุขความสบายใจท่านไม่ได้อาศัยเลยท่านอาศัยความสงบนั้นเป็นเครื่องอยู่อะไรเพียเดียวใจที่สงบจากอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้น นับว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วอันนี้ไดายเพิ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะพระาศาสดาทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทปฏิบัติไปแล้วละกิเลสไปพร้อมเลยพยายามละกิเลสให้น้อยให้เบาบาง ไปเรื่อยๆความหมายนะ่ะก็เหมือนอย่างข้อปฏิบัติสามประการนะของคฤหัดได้แก่ทานศีลภาวนานะเมื่อคฤหัดปฏิบัติตามนั้นไปความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาวางลงมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้นะักบวชกระทรงสอนให้เจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าหน้าปวดไม่มีวัตถุเข้าข้องอะไรจะมาให้ทานได้ก็ตั้งสติสำรวมกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์ไม่ร่วงทิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ต่างๆเช่นนี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้เว้นจากบาปได้นั่นแหละเป็นผู้ไม่สร้างบาปขึ้นในกายวาจาใจของตนนั่นยิ่งเมื่อสำรวมใจเมื่อสำรวมกายวาจาด้วยดี มีสินบริสุทธิ์จิตใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่ายแม่ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันเลยการที่จิตใจมันสงบลงไม่ได้นั้นเพราะมันมีบาปตัวเองสร้างบาปขึ้นมาแล้วบาปนั้นนึงก็ไปรบกวนจิตใจให้สงบไม่ได้เพราะว่าลักษณะของบาปมันเป็นอย่างนั้นจะว่าเป็นมารก็ถูก มันคอยขัดคอยขวางไม่ให้เราหลุดพ้นจากอำนาจของมันไปได้เลยอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้แล้วท่านจึงไม่ย่อท่อต่ออำนาจของกิเลสนั้นเมื่อกิเลสช,ชนิดไหนมันเกิดขึ้นท่านก็ต่อสู้ทำความเพียรโดยน้อมเอาพระธรรมคำสอน อันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั่นนั่นแหละมาเจริญนี่เช่นอย่ญญาว่ามันคิดโลภเล่งเพ่งเรงอยากได้สมหผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะอ่ะกาก็มานึกถึงสันตุติธรรมพระาศาสดาทรงตร,รัสด้วยว่าสันตุถีประมังท่านังความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อันประเสรสฐนี่ เอาพระพุทธภาษีข้อนี้มาวิจารณ์ดูมันหมายความว่ายังไงควายินดีตามมีตามได้นั่นเมื่อวิจารณ์ดูมันก็รู้ได้จ mm hmm. นแสวงหาเข้าของเงินทองมาได้มาโดยทางที่ชอบแล้วจะมากกว่าดีน้อยก็ดีก็ยินดีพอใจใช้สอยอยู่เท่านั้นแม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่เดือดร้อนไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับความร่ำรวยของคนอื่น อันนั้นก็เป็นบุญของเขาเราบุญน้อยเราก็มีตามน้อยถ้าหากว่าตนต้องการให้มีมากตนก็ทำบุญให้มากทำความดีให้มากเข้าไปอย่าไปแย่งเอาสมบัติผู้อื่นมันเสียเกียรติของความเป็นมนุษย์มีอวายสอนใจของตนเข้าไปอย่างนี้มันก็สามารถปฏิบัติอยู่ในสัรตุถีธรรมนั้นได้เลยความโลภก,ก็ครอบงมจิตใจไม่ได้อย่างนี้แหละ ถ้าบุคคลมาเจริญเมตตากรุณาอยู่ทุกวันทุกคืนไปพิจารณาดูตัวเองและวิญาดูคนอื่นสัตว์อื่นให้เห็นลงไปว,ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งมดทั้งที่เป็นบัณฑิตทั้งที่เป็นคนพานทั้งที่เกิดในตระกูลสูงแล้วเกิดในตระกูลต่ำอันโมนี้ไม่เป็นของแปลกเมื่อมาพิจารณาลงไปแล้วว่า ทุกคนเกิดมาแล้วความแก่ก็บีบคั้นเข้าไปร่างกายก็ทุดโทรมไปเหมือนกันจะจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีจะเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามาหากษัตริย์ก็ไม่มอีอำนาจอะไรที่จะมาปิดป้องมาให้ร่างกายนี้ชำรดทสุดโทรมได้ไม่มีเลยเนี่ยทั้งคนจนทั้งคนรวยทั้งคนมีเกียรติยศชื่อเสียงมีเหมือนกันหมด เมื่ออยู่นานไปร่างกายก็ทุดโทรมไปโรคภัยก็เบียดเบียนไปคนสุดท้ายหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องแตกตายทำลายขันลงไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเพ่งพิจารณาดูทั้งตั้งแต่ตัวเองเนี่ออกไปถึงบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้วก็จึงเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเราควรจะเห็นใจซึ่งกันและกัน ควรจะสงสารกันถ้าเราพอที่จะมีปัญญาช่วยเหลือใครตกทุกข์ได้ยากลำบากเราก็ช่วยไปเท่าที่จะช่วยได้้าว่าใจมันน้อมลงไปอย่างนี้แล้วมันก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครแล้วไม่คิดที่จะโกรธใครแล้ววันนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงไปอย่างนั้นแต่ถ้าใครไม่ดำรีตรีตองอย่างว่านี้นะ มันก็จะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราอย่างว่านี่นะเดี๋ยวเขาว่าให้เราเขายกโทษเราเราก็จะไม่ยอมให้เขาต่อว่าหรือยกโทษอย่างนี้มันเสียเกียรติความเป็นมนุษย์ก็ต้องตอบโต้กันไปก็ต้องเกิดความโกรธขึ้นอย่างรุนแรงเป็นเหตุใดทะเลาะวิวาดกันไปผูกกรรมผูกเวรกันไปกรรมเวรก็ น่วงเหนียวไปในวัตฏานี่นะไปเจอกันที่ไหนกดเป็นอันสังหารกันในที่นั้นทำทุกข์ให้แก่กันในที่นั้นไปพอพิจนาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อแล้วเบื่อกรรมเบื่อเวียนเบื่อต่อการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าเลยงดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครละใครจะมายั่วยืนชวนทะเลาะเราก็ไม่เอาเราอาโหสิกรรมให้หมดเลย นี่ถ้าว่ามาดำริตรีตองในใจได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็รักษาศินได้เลยวันนี้เนี่ยก็มีสินบริสุทธิ์ความโกรธความพยาบาททั้งหลายมันก็เบาบางลงไปจากกิจใจได้นี่แหละ้อปฏิบัติในพุทธศาสนานะมันเป็นเครื่องบรรเทากิเลสต,ตัณหาน้อนเบาบางลงไปแต่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะต้องมีอุบัยแยบคายในใจอย่างอย่างที่แนะนำมานี่แหละ อกิเลสมันถึงจะเบาบางลงได้คือว่าเราต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจก่อนเมื่อคุณธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสมันก็ตั้งอยู่ในใจไม่ได้เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมันนี่จิตมาส่งส่งเสริมคุณธรรมมันเป็นกุศลคือเมตตากรุณานี่นะเนี่เน่เมื่อจิตมาส่งเสริมเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ไปอย่างนี ไอ้กิเลสคือความโกรธของมพยาบาลมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะจิตไม่ส่งเสริมมันเพราะว่ากิเลสก็ดีบุญกุศลคุณธรรมความดีอะไรๆมันเกิดขึ้นจากจิตนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจิตไม่คิดอย่างใดแล้วสิ่งนั้นไม่เกิดแล้วนี่ขอให้พากันเข้าใจดังนั้นเราจะไปส่งเสริมมันความโกรธความเกลียดกันความพยาบาทกันหมูนี้นะ มันก่อทุกข์ให้ไปในสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้นก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไปอย่างนี้จิตมันเห็นตามปัญญาแล้วมันมันก็งดแหละไม่ส่งเสริมความโกรธแล้ววันนี้นะอะ่มาเจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืนเข้าไปเช่นนี้แล้วก็ทําให้กิเลสเหล่านี้และน้อยเบาบางลงไปด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้เองสุดท้ายก็มาภาวนา ผู้ที่มาภาวนาเข้าไปมันก็ทำให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจาก,กจ,จิตใจไอความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอกคือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่นไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตอยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมทวนกระแสจ,จิตเข้ามาในปัจจุบันนี้นะทีนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเองไงตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้่ คิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยอะเพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมันอะมีแต่ส่งใจคิดส่้านออกไปข้างนอกน,นู่นนี่ลักษณะของความหลงให้พากันเข้าใจทีนี้วิธีระงับความหลงเหล่านี้ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี่เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปดังที่เคยแนะนํามาเล่วเล้วเล่าเล่ามานั่นแหละ เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ท่อไม่ถอยเข้าไปไม่ยอมปล่อยให้จิตมันคิดซ่านออกไปเหมือนแต่เดิมแล้วเออจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงสงบลงเพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะคิดส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมันก็ค่อยสงบลงไปสีละน้อยเดาน้อยไปแหละจิตนี้นะคือว่าจิตนี้มันมันมาค้างอยู่ในอารมณ์นะอื มันไม่ลงสู่ที่เดิมของมันในเมื่อมันยึดอารมณ์มันใดไว้จิตนี้มันก็ฟูอยู่ตามอารมณ์ต่างๆอลองสังเกตดูทีนี้พอเรากําหนดละอารมณ์มันั้นได้แล้วเมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับลงไปเนี่ยจิตมันจะจมลงไปเลยบบบนี้นะจมลงไปหาที่เดิมของมันนะที่เดิมของมันคือมันที่สงบอืที่สงบที่เดิมของจิตนี่นะ เมื่อมันปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้แล้วมันก็เข้าไปสงบอยู่ในที่เดิมของมันนะนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสัมมาสมาธิแปลว่าตั้งจิตไว้ชอบคือตั้งจิตไว้ในความสงบในความสว่างเบิกบานนี่นะพระาศาสดาทรงตรัสว่านี่แหละคือตั้งจิตไว้ชอบไม่ไปผูกพันกับสิ่งใดๆภายนอกเนี่ย อมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นให้พึ่งพากันฝึกเข้าไปจเจริญเข้าไปการทําใจสงบเนี่ยนว่าสําคัญมันเป็นพื้นฐานของปัญญาถ้าใจไม่สงบแล้วปัญญาในทางธรรมจะเกิดไม่ได้เมื่อปัญญาในทางธรรมเกิดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ได้แก่อริยสัจจะทำทั้งสี่นั้นได้ จุดมุ่งหมายการอบรมฝึกฝนจิตใจนี่ให้เพื่อใจให,ให้มันสงบลงแล้วก็เพื่อให้ปัญญามาเกิดขึ้นเมื่อปัญญามนเกิดขึ้นแล้วก็จะได้รู้แจ้งในอริยสัจจะทมทั้งสี่นี่นี่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะจุดมุ่งหมายของการเจริญธรรมาวนะิปัสสนาน่ะมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าพากันละเลย อย่าไปนึกว่าเรานี่มันบุญน้อยเราบวชมาเพื่อพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็เอาลนะหรือถ้าเป็นครือขัดก็เหมือนกันนะเราปฏิบัติศาสนานี่ก็เพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยเพื่อให้บุญกุศลเป็นที่พึ่งของตนไปเบื้องหน้าเท่านั้นเราคงไม่มีหวังจะได้มรดกได้ผลอะไรแล้วคนใดมีความคิดอย่างนี้หรือว่าพูดอย่างนี้นะ คล้ายๆกับว่าตีตนตายก่อนไข้ดังที่โบราณท่านว่าไว้นั่นพอเจ็บไข้ได้ป่วยลงแล้วเข้าใจว่าตนจะตายแล้วใครเอายามาให้กินก็ไม่ยอมกินอืมหไหนๆมันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกินมันแล้วอืมอย่างนี้เนี่ยที่โบราณท่านว่าตีตนตายก่อนไข้อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละถึงอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรเราก็ไม่ได้มักได้ผลอะไรหรอกในชาตินี้น่ะ พอคิดอย่างนี้เราก็ท้อใจไม่นำพาไม่ไม่ดูดดื่มในข้อว่าปฏิบัติเลยใจเฉยช้าไปเลยอย่างนี้นะนั่นนะมันก็เรียกว่าตนยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้บำเพ็ญคุณธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นี้ให้เกิดมีขึ้นในใจของตนเราไปนึกว่าตนจะไม่ได้มักได้ผลตนจะไม่สามารถลากกิเลสได้เลยอย่างนี้นะมันไม่ถูกเราต้องทำลงไปก่อนไหม เมื่อเราทำลงไปแล้วคุณจะทำอันดีงามบางเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันนักรู้เองแลวบ้านี่อ่มันนักรู้ว่ากิเลสมันเบาบางไปจาก,กจิตใจมันรู้ด้วยตนเองมาเลยบ้นี้อ่นเป็นอย่างนั้นใครรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะใครทำคนนั้นรู้เองไนงะเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำกันให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้นด้วยตนเองให้ได้ ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้